ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังนะครับเนาะหรือว่าราชา Free Fire นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือน่าจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเนาะก็วันนี้นะครับจะมาสอนตั้งค่าตาม RUOK นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับเนาะอยากได้ตั้งค่าของ RUOK patch ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะสอนตั้งค่าหน่อยนะครับมาปรับใช้ในมือถือยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมาสอนตั้งค่าตาม RUOK นะครับเนาะก็คือจะมาปรับใช้ในมือถือนะครับเนาะที่แบบว่าใช้ได้แน่นอน 100% นะครับเนาะเพราะว่าจะมีการ test ให้ดูด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ามีโอกาสติดหัวนะครับเนาะถึง 98% เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่อยากพลาดนะครับเนาะในส่วนของ ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะตั้งค่า RUOK ช่วยได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่มาปรับใช้ในมือถือนะครับเนาะก็คือได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ก่อนอื่นนะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการตั้งค่านะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าเรามีตั้งค่าดีเรามีตั้งค่าเด่นแล้วนะครับเนาะเราจะดึงหัวเก่งครับวงน้องตั้งค่านะครับเนาะก็เป็นแค่จุดหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าเสริมให้เราดึงหัวเก่งขึ้นนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะไม่ฝึกนะครับก็คือจะดึงไม่ขึ้นนะครับเนาะก็คือทุกคนต้องมีการฝึกนะครับเนาะก็การฝึกดึงหัวนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะถ้าเรามีตั้งค่าดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะช่วยในการฝึกดึงหัวนะครับเนาะง่ายมากๆเลยนะครับวงน้องก็อันแรกนะครับเนาะก็ใส่ไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของการมองรอบๆนะครับเนาะก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับวงน้อง100นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามขาดนะครับเนาะถ้าในมือถือนะครับก็คือ 100 เท่านั้นนะครับเนาะถ้าไม่ตั้ง 100 จะเล่นไม่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot ก็ใส่ไปเลย 85 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ 85 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าไม่ใช้ scope ดึงนะครับเนาะหรือว่าเป็นระยะจูบนะครับเนาะระยะ one shot นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าระยะ one shot นะครับเนาะจะได้ตั้งตามนี้แน่นอนนะครับเนาะหรือว่าได้ดึงแบบนี้แน่นอนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะก็ตั้งไปเลยอันนี้ก็เป็นทางด้านของ patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ให้ตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 85 เท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอยู่ที่ 60 เท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะตั้งได้แค่แบบว่า Android นะครับเนาะ iOS ก็ตั้งได้นะครับ Android ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็ตั้งได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ ตั้งอยู่ที่ 60 เท่านั้นนะครับเนาะห้ามเกินนี้นะครับเนาะเราก็ห้ามลดเกินนี้ด้วยนะครับเนาะก็ต้องตั้งไปเป๊ะเท่านั้นนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาบอกเทคนิคการดึงหัวด้วยนะครับเนาะว่าต้องดึงยังไงนะครับเนาะทำไมถึงขึ้นง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ดึงหัวแบบว่าเด็ดๆนะครับเนาะพี่มีเทคนิคด้วยนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะมีทางด้านของ scope 4นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้อง scope 4นะครับเนาะก็ให้เราตั้งไปเลยอยู่ที่ 80 เท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ scope 4นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ตั้งนะครับเนาะถ้าอยากตั้งแบบ RUOK นะครับเนาะถ้าอยากดึงหัวคมๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope 4นะครับเนาะตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ scope 4นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับก็อยู่ที่ 55 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะตั้งไปได้เลยอยู่ที่ 55 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือเป็นตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับเนาะก็คืออยากได้มากๆเลยนะครับก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้พี่ก็นำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของตั้งค่าของ RUOK เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ามาปรับเปลี่ยนใช้ในมือถือนะครับเพราะว่า RUOK นะครับเนาะเล่นเฉพาะในคอมนะครับเนาะก็คือแบบว่าเรามาปรับเปลี่ยนใช้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 70 เท่านั้นนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของการเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเสร็จสิ้นจากการตอบสนองไปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคุณนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้ง DPI นะครับเนาะสำหรับ DPI จะตั้งอยู่ที่ 700 นะครับส่วน iPhone หรือว่า iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะส่วน Android ก็ตั้งอยู่ที่ 700 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับ DPI นะครับวงน้องอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็คือบอกไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ลองไปตั้งดูได้นะครับเนาะ DPI อยู่ที่ 700 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะในส่วนของการตอบสนองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็ไปต่อที่ choice ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับ choice ต่อไปนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับวงน้องก็จะมีตามนี้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับหรือว่าแนะนำเลยนะครับเนาะก็คือให้เป็นช่วยเล็งนะครับเนาะในจุดนี้นะครับเนาะให้เป็นช่วยเล็งครับไม่ต้องเป็นอันที่2นะครับเนาะส่วน RUOK ก็คือเขาจะตั้งเป็นอันที่2นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามาเล่นในมือถือนะครับเนาะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนไหนที่เล่นในคอมนะครับเนาะสามารถตั้งใน ไม่ใช่ตั้งไหนนะครับวงน้องก็คือตั้งตัวที่2ได้เลยนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็คือตั้งตัวที่1ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตัวแรกนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นการควบคุมนะครับเนาะในจุดนี้นะครับก็คือมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเนาะที่แบบว่าให้เล่นในมือถือได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นปุ่มยิงนะครับเนาะสำหรับปุ่มยิงในมือถือนะครับวงน้องก็คือสำหรับในมือถือนะครับเนาะก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับเนาะก็อยู่ที่58เท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับปุ่มนะครับเนาะต้องได้ตั้งอยู่ที่58เท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าเป็นปุ่มที่ดึงหัวได้ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะตั้งตามได้แน่นอนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากนะครับเนาะก็คือดึงหัวคมๆนะครับเนาะต้องตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็อยู่ที่58เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเนาะก็คือตั้งตามดูได้ไปดึงดูได้นะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์เลยนะครับเนาะว่าขึ้นไม่ขึ้นยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากให้เจาะจงรุ่นนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเจาะจงรุ่นให้ละกันนะครับเนาะก็สามารถไปตั้งตามได้นะครับเนาะก็เห็นผลแน่นอน 100% นะครับเนาะดึงหัวขึ้นแน่นอนเลยนะครับเนาะแล้วก็การดึงหัวนะครับเนาะก็ฝึกสักนิดนึงนะครับเนาะก็ไปดูคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆช่องเขาสอนนะครับวงน้องว่าการดึงหัวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนเหมือนกันนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่สอนให้เลยละกันนะครับเนาะว่าดึงหัวยังไงนะครับเนาะก็ดูคลิปพี่แล้วจบคลิปเดียวเลยดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไหนๆก็แบบว่าเสียเวลามาดูแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนให้ครบเลยละกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าของ RUOK นะครับเนาะจะดึงเป็นตัวอะไรนะครับเนาะเราก็ต้องดึงยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งตามได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับตั้งค่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็อยู่ที่58เท่านั้นนะครับเนาะก็สำหรับปุ่มยิงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไป test ในโซนฟรีสไตล์ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะเวลาดึงหัวนะครับวงน้องให้เราดึงประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องให้เราดึงเป็นตัว I นะครับเนาะก็คือไม่ใช่เป็นตัว J นะครับเนาะถ้าดึงระยะใกล้หรือระยะจูบนะครับวงน้องให้ดูเป็นตัว J นะครับเนาะแต่ถ้าดึงไกลๆแบบนี้นะครับเนาะประมาณ100เมตรนะครับวงน้องก็คือให้ดึงเป็นตัว I นะครับเนาะก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือให้ตั้งเป้าประมาณคอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือดึงขึ้นหัวแบบติดๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ1แม็กดึงขึ้นหัวแบบจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือโอกาสติดหัวนะครับเนาะเยอะมากๆนะครับเนาะก็คือเหลืองนะครับวงน้องก็คือเข้าเหลืองนะครับเนาะแค่2นัดหรือ3นัดเท่านั้นนะครับเนาะที่เหลือแดงหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นแดงเถือกหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนการตั้งเป้าก็ให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณคอนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดึงขึ้นหัวแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็การดึงนะครับเนาะก็ไม่ต้องดึงแรงนะครับวงน้องก็คือสังเกตดูได้เลยนะครับเนาะพี่ดึงเบาๆนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการดึงนะครับวงน้องก็ถือว่าทุกคนจะ ฝึกได้แน่นอน 100% นะครับเนาะพี่เชื่ออย่างนี้นะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องก็เป็นตั้งค่าของ UK นะครับเนาะพี่มาสอนเทคนิคด้วยนะครับเนาะสอนการดึงด้วยนะครับก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบแนวนี้บ้างหรือเปล่านะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็มีแจกเหมือนกันนะครับก็ถือว่าแจกท้ายคลิปเลยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะก็คือ 5,000 คนดูนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้ฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนคลิปนะครับก็เป็นทางด้านของ UK นะครับเนาะก็ขออนุญาตด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้เด็กๆหรือว่าพี่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับ FC คนใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับเนาะอยากให้ทำอะไรแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย